โอ้ยฝันแม่นว่านี่ก็3-4งวดอยู่แล้วผมแต่ว่าแห่งว่าบ่แห่งบ่ต่อเนื่องดอกคือประมาณว่าสิห่างกันอยู่2-3งวดจังซี่นะครับจังสิกลับมาใหม่จังซี่นะผม
โอ้ ค่ะ
โอ
โอ้ค่ะ
้
แต่ว่างวดที่ผ่านมาน่ะบ่แม่นฝันแต่แป๊บเป็นเลขบังเอิญ
ครับ <laughs> เป็นครับเป็นเลขมากเลยแหละ
บังเอิญ
<laughs> ก็เลยบอกกับเจ้าตัวเดียวเลยมันก็เลยฟุกอีหลี
โอ้
เออ
16
ครับ
อ๋อจ้ะบ่อันบ่อันนั้นพร้อมดิเนาะ
เลขบังเอิญ 16
เลขบ่อันเขา
บางหนึง
แต่เขาเจ้ายังบ่ซื้อให้ผม
อันแต่
อ๋อ
<laughs> ครับ
อืม จ้ะ
เอา
โอ้เสียดาย
พระอาจารย์เพิ่นฝันคิว
เสียดายเนาะ
ก็ได้ยินว่า
ได้พี่น้องเด้อ
อยู่ทางวัดนี่แม่นนั่นล่ะค่ะก็เลยได้มันนำมา
ว่าเพิ่นลือคือหยังนี่ว่าวัดปูไพเพิ่นให้โชคลาภแม่นว่าซั่น
ยายเด้อผมเพิ่น
บ่
นั่งนี่ดีๆยายนะ
ใส่ยายคนบางหันบ่
อ๋อ
ครับ
โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แอมก็บ่กล้าบอกคือว่าล่ะเปรียมันผ่านมามันนึกอยากอายในใจเจ้าของนะผม
ค่ะ
เป็นแนวทางค่ะเพื่อเพิ่นได้โชคนำนะคะหลวง
ก็พูดแล้วผมใกล้ๆมือพูดแล้วครับจัง
ใกล้บ่จ้ะ
ครับมันต้องใกล้ๆมือก่อนมันจังสิว่าก็ได้นะผม
ประมาณวันที่14บ่14 15คุณบ่
ครับประมาณพุ่นล่ะให้อยู่ใกล้ๆมืออีหลีน่ะนะครับมันจังสิบอกถือกันนะ ครับ
อืม
เป็นฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับส่วนหลายก็จะเป็นฝันครับ
อ๋อตั้งแต่อันป้าอาจารย์อันฝันใดนี่จักงวดแล้วค่ะ
โอ้ยฝันแม่นว่านี่ก็3-4งวดอยู่แล้วผมแต่ว่าแห่งว่าบ่แห่งบ่ต่อเนื่องดอกคือประมาณว่าสิห่างกันอยู่2-3งวดจังซี่นะครับจังสิกลับมาใหม่จังซี่นะผม
โอ้ ค่ะ
โอ
โอ้ค่ะ
้
แต่ว่างวดที่ผ่านมาน่ะบ่แม่นฝันแต่แป๊บเป็นเลขบังเอิญ
ครับ <laughs> เป็นครับเป็นเลขมากเลยแหละ
บังเอิญ
<laughs> ก็เลยบอกกับเจ้าตัวเดียวเลยมันก็เลยฟุกอีหลี
โอ้
เออ
16
ครับ
อ๋อจ้ะบ่อันบ่อันนั้นพร้อมดิเนาะ
เลขบังเอิญ 16
เลขบ่อันเขา
บางหนึง
แต่เขาเจ้ายังบ่ซื้อให้ผม
อันแต่
อ๋อ
<laughs> ครับ
อืม จ้ะ
เอา
โอ้เสียดาย
พระอาจารย์เพิ่นฝันคิว
เสียดายเนาะ
ก็ได้ยินว่า
ได้พี่น้องเด้อ
อยู่ทางวัดนี่แม่นนั่นล่ะค่ะก็เลยได้มันนำมา
ครับ
ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็มา
เพิ่นซาเพิ่นลือคือหยังนี่ว่าวัดปูไพเพิ่นให้โชคลาภแม่นว่าซั่น
ยายเด้อผมเพิ่น
บ่
นั่งนี่ดีๆยายนะ
ใส่ยายคนบางหันบ่
อ๋อ
ครับ
โอ้เป็นนั่งสมาธิ
เพิ่นนั่งอีหยังเพิ่นนั่งจังใดเพิ่นไปขอบ่
เพิ่นก็ไปนั่งเอานั่งอิหยังซี้แหล้ว
โอ้เพิ่นสิเอาเมื่อใดเพิ่นคือบ่เว้าสู่ฟัง
โจเพิ่นบ่ค่อยไปหรอกแต่ว่าเพิ่น ได้วิชาสามแล้วเพิ่นนั่งแป๊บเดียวเพิ่นก็ได้แล้วนะผม
ติ
อืม
ครับเพิ่นเป็นฤาษียาย
อ๋อ
โอ
โอ้
ค้รับ ตะโปตัวนั้น
โอ
อืม
้
เพิ่นยังทำท่าเฮ็ดตัวจั่งซั้นซื่อๆ
ติ
แต่โปเด้นั่นน่ะ
ปาด
คันคุยกับเพิ่นต้องค่อยๆแย่เอาจั่งสิได้ยาย
เป็นว่า
โอ
คันเพิ่นเว้านี่เพิ่นก็สิเปิ้นออกไปทางข้างโลดอะนะครับ
้ บ่ ต้อง
ยามไปเอาทุกเทื่อก็มีแต่ปู่กับพายายล่ะไปก็ส่วนมากก็มีแต่ยายเป็นผู้นั่งหมู่ผมก็แตกไปเป็นกองแตกประมาณนั้นนะก็ไปซอยกันนั่ง
ค่ะ
เราเป็นผู้
เพิ่มพลังซื่อๆ
โอ
ซื้อ
ครับ
กับ้ภูมิจังซี่แม่นบ่จ้า
ครับแม่นๆผมแม่น
อืม
ครับประมาณนั้น
ประมาณว่าภูมินี่ล่ะเพิ่นแม่นเพิ่นให้โชคดีก็ให้เราไป
ครับ ครับ ครับก็คือเขาเจ้าก็สิพากันชวนกันไป
โอ
ไปก็ส่วนมากก็มีแต่ยายเป็นผู้นั่งครับ
้ อ๋อจ้า
ครับ
แต่ว่าเราก็นัดอยู่ว่าใกล้ๆมื้อค่อยมา
เรานัดอยู่ดอก
เราก็นัดคือกัน
แม่นเพิ่นบอกเลขแม่นแม่นเพิ่นบุญบาป แม่นอีหลียายเพิ่นยังบ่
อ๋อ
อืม
ค่อยหนีสิปู่ได้ก็มีแต่ได้นำเล่านั่นล่ะว่าบุญบาปโลด
โอ
ส่วนมากปู่
อืม
้
สิให้ยายเป็นผู้นั่ง
อืม
เพราะว่ายายเพิ่นซื้อได้ปู่ก็
ค่ะ
จ้ะ
ซื้อได้คือกันแต่ว่าปู่ให้ผ่านยายจังซี่นะ
ปกติแล้วเพิ่นนั่งมื้อใดครับ
ก็มันก็บ่ชัดเจนหรอกผมแล้วแต่เขาเจ้าสิชวนกันไปนั่นนะ
ค่ะ
ครับแล้วแต่เขาเจ้าสินัดกันนั่งเอาจังซี่นะ
อืม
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 กันแม่นเขาเจ้านึกมันก็ปะนั่งเฮาไปหานั่งเอาเลขเขาเจ้าก็สิชวนกันเองจังซี่นะผม
โอ
ค่ะ
้
ครับ มันก็แล้วแต่อารมณ์ทั้งสองฝ่ายอีกแล้วความหมายที่นี่ก็ชวนกันทั้งเที่ยก็บ่ไปทั้งเที่ยมันก็พากันไปจังซี่นะไป
ค่ะแล้ว
ค่ะ
ก็มีพระมีเณรนำกันนี่ล่ะไปผมก็แค่ไปนั่งเพิ่มพลังแต่ว่าเอาแท้ๆยายเพิ่นซื้อได้นั่นนะ
จ้า
อ๋อ
เพราะมัน
ผู้ซื้ออีหลีมันยาย
ครับ
โอ้หูจักแล้ววาดนี่
เพราะว่าเพิ่นคือว่าเพิ่นตะโปฤาษีเพิ่นนั่นน่ะ
ตะโปโตตัวนั้นติ
เออกันสั้นแล้วก็สิ
ครับ
ฉายาเพิ่น
ว่า
ลูกสาวปู่ไผก็คักเนาะ
ตะปุ
อ่า
อื
บ่
ม
ครับ
ลูกสาวปู่ไผ
ครับ ลูกสาวปู่ไผแต่ก็บ่เชิงว่าบ่แม่นลูกสาวปู่ไผก็จริงแต่ว่าบ่แม่นเพิ่นบ่แม่นนี่ในชาตินี้นะคือชาติใดชาติหนึ่งซี่นะผม
โอ้โอ้โอ้
อดีต
อ๋อ
ครับผมแล้วเพิ่นก็เลยมาได้วิชานำปู่ไผ
ชาติ
อ่า
ลูกศิษย์
ครับเป็น
ประมาณนี้เนาะ
ครับผมเพิ่นก็ได้วิชานำปู่ไผความนะครับ
อืม ค่ะ
จังหวัดละวานพระฤาษีให้15เฮ้ยอย่าไปตัวเพิ่นมัน16เราก็ยังว่าอยู่นั่นเด้
เออเมื่อนั้นเมื่ออยู่วัดพระอาจารย์หมูน่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่มีผู้สนใจ
ละวาอยู่
ครับนี่แหละอันเดียวกันกับผมนี่แหละผมก็เว้าจังซี่แหละบ่มีผู้ใดสนใจ
บ่มีผู้สนใจ
เออ
ก็บ่ท้วงผมซื่อๆท้วงก็บ่ครับมัน
แล้วเราก็เห็นกันเนาะ
จ้ะ
แนวมันบ่มันถือตัวมากเนาะผมมันก็บ่เอาแล้วคนบ่ล่ะ
แม่น
ค่ะ
ครับ
แม่นเราบอกถูกปานใด
แม่นผม
คันผู้เพิ่นนั่นได้ยินเพิ่นบ่มักก็บ่เอาเด้ค่ะ
แม่นผมแม่น
ค่ะ
ครับเป็นช่วงนั้น
โอ้ประมาณวันที่13
ค่ะ
14พุ่นละเนาะ
ครับกัน
ใกล้ๆมื้อ
ครับจังเขามาทำท่าหัวเราะอันนี้เพิ่น
ใกล้ๆมา โอ้บ่ได้ขอเบอร์แม่แล้วเนาะ
แม่นอยู่ก็บ่เป็นหยังเขามาก็
อืม
เดี๋ยวเราอาจเราสิไปนั่งก็ได้
อาจสิ
ครับ
เนาะ
กันเมื่อใดเพิ่นคิดมันส่วนกันได้ที่ไปหาเอาเลขว่าติ
ครับเพิ่นสิเป็นจังซั่นครับผมแม่นแต่ช่วง
ค่ะ
อืม
นี้เฮ็ดกุดปูใหญ่อยู่ก็คือว่าแล้วมันก็สิวนอยู่แถวๆนี่แหละผมว่า
แม่นแม่น
เนาะ
เลขครับ
เพิ่นปู่ก็สิให้โชคอยู่
ปู่
ครับ
นี่ล่ะเนาะค่ะ
เราสิให้โชคเพราะว่ามันจังสิมีแนวมาเชื่อนั่นน่ะนี่เนาะ
ครับ แม่นผมมันสิเป็นช่วงนั้นน่ะนะครับก็คือขอโชคจากปู่ใหญ่จัง
ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
ซี่นะปู่พิบูล เพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภมาพอได้ซื้อเหล็กซื้อค้างซื้อสังกะสีมา
ค่ะ
ค่ะ
มุงจังซี่นะผมความหมายก็ได้ครับ
ค่ะ
พระอาจารย์บ่มีคิดมักจักหน่อยบ่ค่ะเดี๋ยวนี้ไหม
พอท่านให้ขึ้นแล้วผมครับมันต้องใกล้ๆก่อนคือว่านะครับ
บ่ท่านคิดบ่ บ่ท่านแง้มๆตึกนึกตักนักแน่บ่
ครับยังเลยผมมันต้องมีอีหยังสักอย่างเกินนั่นนะมาสู้ผมก่อนน่ะนะความหมายมันจังสินี่
ติ
อ๋อ
คันบ่ทันได้มีหยังมาสู้มันก็สิเป็นซื่อๆเฉยๆอยู่จังซี่แหล้ว
เพราะว่า เลขของก็ออกวันที่
อืม
ครับ
2มื้อนี้วันที่4เนาะของก็2 อ๋อ
ครับมันหัวตะวันมาตอนนี้นึงน่ะนะมันต้องใกล้ๆก่อนจังซี่นะแล้วมันจะมีหยังมาสู้เองจังซี่นะผม
โอ้ย ก็ได้ยินแต่พระอาจารย์ว่าโอ้ยเจ้าก็บ่มาก่อนหน้านี้2-3มื้อนี้เนาะว่าซั่น
ครับ
โอ้ก็ซั่นเลยสิได้เนาะ
โอ้ย
อันซั่น
ห้องเขากันอ้อมว่าเดี๋ยวตัวถามผู้ใดได้ซื้อบ่ก็บ่ได้ซื้อจักคนแต่ว่าได้ยินหมดทุกคนน่ะนะจังโอ้ยว่าซั่นดอกจะได้ก็อดเอาซั่นดอก
โอ้ยเสียดายเด้ พี่แต่พากันเว้ากันส่วนกันบ่มาฮอดจักเที่ยก็พอให้ห้าก็ได้ยังว่า
ครับ
เอาได้มาฮอดมาถึงแล้ว
ครับ
งวดนี้ล่ะ
งวดวันที่ 16นี่ขอเพิ่งบุญ
ครับ
ไปแต่ทางไกลติ
ปู่นำ
อืม ครับ
ทางไกลเฮา
จังวะวังวนมาใหม่ผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับครับ
เอาพิมพ์ล่อเนาะ
ค่ะ
รอได้ FC เด้อนะครับ
พี่น้องพิมพ์ล่อไว้จ้า
มาพ่อมอง
เดี๋ยว
จะได้
แล้วล่ะ
จะได้ จะได้จากพระอาจารย์ในน้ำจะได้จากกันคุณ
คุณ
แม่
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 ฤาษี
ครับ
คุณแม่ฤาษีน้ำเนาะ
หลายอยู่หลายอยู่
ครับ
แล้วก็พระ
เจ้าก็สิได้ตรงกันอยู่
นะครับถามมาต่อไปเนาะ
ครับผม
หรอกเนาะ
กับอีพอนั่นเด้มกทายกนั่นเด้
ครับที่พอมากระท่ายกหรือก็จากพระอาจารย์น้ำกันหลายๆคนหลายๆ
อยู่
ครับ
ท่านอยู่นี่นะครับ
นั่นล่ะเพิ่นบอกมาอยู่
ส่วนมากเพิ่นก็สิเอามาแชร์กันในพระเขาในมื้อเช้าล่ะความหมายก็คือเอาของผู้นั้นผู้นี้มาก็แชร์กันมาแปลความฝันกันจังซี่นะผม
ค่ะ แล้วก็สิคัดมาโต
โอ้
แม่นแล้วก็
สองโตแค่นั้น
ครับประมาณนี้ล่ะแล้วก็สิมาเอาผู้ใดไ
โอ้
ผู้นี้ได้ตัวใดติ
ด้ยินตัวใดก็ไปซื้อบัดจังซี่นะครับ ครับก็ว่ากันจังซี่นะ
เอาเจ้าฝันว่าจังได
อ๋อ
ครับประมาณนั้นมาก็สิมาแชร์กันในว่าเขาเมื่อคืนฝันดีอยู่จังซี่ก็ผู้ไหนฝันว่าจังใดก็เอามาเว้ากันจังซี่นะครับ
ติ อู้คือเป็นตะม่วนแท้เนาะ
ม่วนผมอยู่นี่
อืม
ครับคือประมาณว่าอยู่กันด้วยความเข้าใจมันก็เลยม่วนน่ะนะผม
ค่ะ
จ้า
ผม
ครับ
มาตามต่อ
ค่ะ
เดี๋ยวประมาณวันที่13 14ประมาณนี้เนาะค่ะ
ครับผมประมาณนั้นจังเข้ามาได้ครับ
คัน 15 มันก็สิจ่อโพด
บ่
ครับมันสิ
นะคะ
ท่านฮอดพุ่นดอกที่ซุมแอดมินนี่ล่ะสิเที่ยวมาอยู่นี่
จ่อครับ เพียสมมุติว่าเขามาช่วงจ่อๆมื้อเพียบ่มีผู้ใดอยู่ก็สิยากอีกจังซี่นะคันแม่นเขามาก่อนจัก10วันที่13สิเกิดสิไคแหน่ผม
ครับ
ก็สิมา
ว่าก็สิคือครับ
ก็ประมาณ10ขึ้นก็สิมาอยู่
ครับผม
13 14
ครับ
มาจนฝันพุ่นล่ะค่ะพระอาจารย์
<laughs> มาคุ้มให้ฝันเลยแม่นบ่
มาอีกแล้ว YouTube ได้เรียนรีเลยบ่
คันบ่ฝันก็เพื่อมาของพระอาจารย์ว่าต้องใกล้ๆมื้อจังค่อยคันบ่ฝันก็สิมีมักเนาะค่ะ
ครับผมมันก็สิมีแนวมาซูนมาหยังคือว่าล่ะผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังซื่อๆอยู่
เอาลูกศิษย์นั่งยิ้มปุ้ยปุ้ยแสดงว่ามีในใจอยู่ดิ
ครับ บ่อั นนี้เพิ่นมาหา
มานวดบ่
อันนี้ของครับผมอันนี้ของดอก
โอ้โอ้โอ้เพิ่นมาขายของ
ครับ
บ่
เพิ่น
ก็เลยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เพิ่
ขายของ
อ๋อขายอันนี้เครื่องนวด
นน่ะนะพ่อหัวหน้าเพิ่นว่าครับ
ขายแนวนวดบ่โอ
ครับ
อ๋อ้ โอ้
เพียงสั้นบ่
พอดีเห็นพระอาจารย์เพิ่นกำลังอัน
ครับ
มุงหลังคาเมื่อยพอดี
ผู้หนึ่งแลนเลย
ครับเพราะว่า
ผู้หนึ่งแลนเลย
เขาเจ้าก็ชวนกันลงมากินข้าวล่ะมันก็พอดีกันโพดเนาะคือว่าล่ะครับ <laughs> ก็เลยบ่ได้เห็นพระถ้ำเลย
แม่น
เดี๋ยวพาถ้ำนะเดี๋ยวสิพา FC มาเบิ่งใหม่ถ้ำอีหลีทั้งหลังคาพุ่นเนาะค่ะ
ครับ ครับผมทำแต่ที่แรกคุณจนฮอดปานนี้
พระอาจารย์
<laughs> จนสิแล้วพุ่นล่ะผม
เอาฝากให้ FC พิมพ์
ฝากแน่จ้าพระอาจารย์
รอนะครับอาจารย์
ฝากแน่
เอาพิมพ์รอไว้เด้อสันครับญาติโยม <laughs> วันที่13พุ่นละจะจ่อมือจังว่ากันผม
ครับ
13บ่แม่นเพิ่นใบแล้วบ่น่ะ
<laughs>
ตีเอาหมดดิ
จับเอาหมดดิพระอาจารย์จับเอาหมดดินี่
มันก็บ่แน่อยู่ที่บุญแต่ละคนนำ
อ้าวค่ะ
เอา
เนาะค่ะ
ครับแม่นผม
เอากราบ
ค่ะ
อ้
ขอบพระคุณพระ
ครับ
าว
อาจารย์
ผม
กราบขอบพระคุณค่ะ
หลายๆครับผมกราบนมัสการครับ
กราบ
คร
ผม
กราบ
นมัสการค่
ับ
นมัสการจ้
ะ
ครับสาธุครับ
า
พิมพ์รอเลยนะคะ
สาธุผม
FC
<laughs>